ชาวครีเอเตอร์สุผู้สุคน ทุกคนก็ขะมักเขม้นนะคะ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวทำ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวทำค่ะ สำพางเพิ่นให้โอกาสเฮาเนาะ เฟซบุ๊กให้โอกาสเฮาก็ฟ้าวเฮ็ดตั๊ว พ่อใหญ่มาร์คก็ให้โอกาสเฮาก็ฟ้าวเฮ็ดคือกันจ้า ฟ้าวเฮ็ดจั่งใดล่ะว่าติ ภาพนิ่งค่ะ ก็หาถ่ายภาพนิ่งเนาะค่ะ ภาพอยู่ซื่อๆล่ะคือภาพนิ่งค่ะ เป็นภาพแมว ภาพหมา ภาพอันต้นหมอกต้นไม้ ดอกหมอกดอกไม้หมู่นี้ก็ได้เด้ อันนี้เฮ็ดตามแม่แจ๋วเข้าใจเนาะค่ะ บาดนี้คลิปสั้น คลิปสั้นก็ตั้งแต่ 3 วิขึ้นไปก็คือคลิปสั้นเนาะค่ะ บาดนี้คลิปยาวสตรีม 3 นาที 3 นาที 4 นาที 5 นาที 10 นาที แล้วแต่ผู้มีแนวสิเว้า สำหรับครีเอเตอร์มือใหม่คือแม่แจ๋วเนี่ย ขอ 3 นาทีขึ้น จักหน่อย 4-5 นาทีเนี่ยล่ะจ้า ส่วนมากแม่แจ๋วก็สิเว้าตามความรู้ที่แม่แจ๋วมี บาดทีนี้ มาศึกษาครีเอเตอร์ผู้เพิ่นสำเร็จแล้วหลายท่านเนาะค่ะ หลายผู้หลายคนก็เฮ็ดคือเฮานี่ล่ะ เพิ่นก็มาจากบ่รู้จักหยังเลย ก็มาเริ่มต้น เปิดโหมดมืออาชีพ เริ่มต้น AI เขาเจ้าสิบอกเฮาอยู่เด้ค่ะ คอมพิวเตอร์ก็บอกเฮาอยู่ว่ากดหม่องหั้นเฮ็ดหม่องนี้อยู่เด้ ลองสนใจตามที่รุ่นพี่เพิ่นแนะนำ แม่แจ๋วก็เบิ่งจั่งซั้น เรียนรู้เด้ค่ะนี่ ค่ะ พอเป็นมืออาชีพแล้วบัดนี้ค่ะ บ่ได้เข้ามาศึกษารายละเอียด ก็โพสต์แนวพอใจนั่นล่ะ แนวมักแนวหยัง ลืมเบิ่งไปว่าเฟซบุ๊กเขามีมาตรฐานชุมชนของเขา กฎของเขานะคะ กฎของเขาว่าต้องเฮ็ดแบบนี้แบบนี้เด้อ เขาจั่งสิให้เงิน เฮ็ดแบบนี้แบบนี้เด้อ เขาจั่งมัก ว่าซั่นเนาะค่ะ อันห่าลางเทื่อมาฟังเบิ่ง เอาเด็กน้อยอาบน้ำอยู่ในกะละมังอยู่ผู้เดียวก็บ่ได้เด้ค่ะ ผิดกฎเขาคือกัน มันอันตรายนั่นน่ะ ความหมายเนาะค่ะ แต่ว่าอันบัดซุมแก้ผ้าแก้ผ่อนนั่น ใส่ส่งนอกส่งใน ย่างหั้นย่างนี่ อันนั้นเรื่องของเขาเด้อค่ะ คันเฮาสิเฮ็ดมืออาชีพ เฮาก็ต้องใส่ใจฟังในกฎกติกาของเพิ่นอีหลีเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว คันใส่ใจก็ได้โลดดอก แม่แจ๋วก็เว้าไปเนาะ ผู้เพิ่นเก่งแล้วก็เก่งไป ต้องขออนุญาต ผู้ที่เรียนรู้นำกันก็มาเรียนรู้นำกัน พร้อมกันกับแม่แจ๋วนี่ล่ะค่ะ อันบาดนี้ยามอันแฮชแท็กแม่แจ๋วก็สิใส่อันเนเจอร์ คันธรรมชาติเนาะ คันแซ่บก็ยัมมี่ไปจั่งซี้แหมค่ะ อันไวรัลก็ติดกระแสไปจั่งซี้แหมค่ะ เนาะ ตามความเข้าใจ ชาเลนจ์ไปจั่งซี้ อันแฮชแท็กนะ เฮาก็เบิ่งแฮชแท็กเอา แต่อันแฮปปี้คิดเอาเองเนาะค่ะ มันม่วน แฮปปี้ เลิฟเวอร์ เลิฟกับมักเอาเอง กับแฮชแท็กไปนำ เพิ่นสิว่าบ่นอไปเองก็ลองเบิ่งอยู่เด้ค่ะ อันนี้ก็ได้ตามภาษาของเฮาเนาะ อันนี้แม่แจ๋วมาเว้าสู่ฟังจ้า บัดทีนี้ อันคลิปสั้นแล้วก็คลิปยาวแล้ว แล้วก็ลงโพสต์นะคะ แต่ละมื้อก็ได้ มื้อละห้าโพสต์ 10 โพสต์ก็ว่าไป มื้อละ 5 วิว 10 วิว คลิปเรีล ก็แล้วแต่เฮาคือกัน ความสม่ำเสมอของเฮา หรือบ่สม่ำเสมอ เอาแต่สิหมั่นไปจั่งซี้ติค่ะ แต่ว่าจั่งใดก็ตาม คันเอาแต่สิหมั่น เฮาก็บ่ควรต่ำกว่าห้าคลิปเนาะ แม่นอยู่เด้ คันว่าสิเอาอยากได้เงินเพิ่นหวา อันนี้ความคิดของแม่แจ๋วดอก จักถูกหรือผิด คันถูกหรือผิดก็บอกสู่ฟังแหน่เด้อค่ะ ส่วนคอมเมนต์ว่าแม่แจ๋วปัญญาอ่อนก็บ่เป็นหยัง ว่าเป็นบ้าก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะ